ประเด็นที่กำลังเป็นข้อสงสัยและกำลังเป็นข้อถกแถลงอยู่ณขณะนี้ก็คือกรณีที่ คุณปลาวาฬซึ่งเป็นเจ้าของศรีพันวาโรงแรมชื่อดังในจังหวัดภูเก็ต ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การปราศัยของรุ้งปนัสยาบนเวทีท้องสนามหลวง จนเกิดเป็นกระแสแบนศรีพันวาและตอบโต้คุณปลาวาฬอย่างหนักนะครับคุณผู้ชมครับแต่ล่าสุดคุณปลาวาฬก็ออกมาตอบโต้กลับเช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งมีการแฉ ว่ากองทุนประกันสังคมซึ่งมีเงินมหาศาลถึงสองล้านล้านบาทเนี่ยนะครับเกือบเกือบจะเท่ากับงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณของประเทศต่อหนึ่งปีเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ ได้นำเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยไปลงทุนในทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ของโรงแรมศรีพันวา แล้วก็ถือว่าเป็นการลงทุนในอันดับหนึ่งอยู่ที่กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้เกิดความเข้าใจและผมรับประกันเลยนะครับว่าสิ่งที่ผมจะนำเสนอในวันนี้เป็นข้อมูลข้อเท็จจริง ที่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่ได้เคยรับทราบมาก่อนติดตามข่าวต้องดูข้อเท็จจริงทั้ง เชิงกว้างแล้วก็เชิงลึกวันนี้ยุคลจะมาชำแหละกองทุนประกันสังคมให้ได้รับทราบ ว่ากองทุนที่ว่านี้มีทัศนคติการทำงานที่ ต้องตั้งข้อสังเกตและข้อสงสัยอย่างไรบ้าง กองทุนประกันสังคมดูแลโดยบอร์ดประกันสังคมนะครับตามกฎหมายของประกันสังคม เริ่มต้นที่ข่าวแรกกันก่อนคุณผู้ชมครับเรามา ติดตามขยี้กันต่อเย้ยไม่ใช่กลุ่มลูกค้าปลาวาฬไม่สนแบนอัดม็อบสิบเก้ากันยายนไม่เห็นประโยชน์ โอ้โหคุณผู้ชมครับไอ้ที่คุณปลาวาฬเขาพูดถึงรุ้งปนัสยาอย่างไรเนี่ยผมคงไม่ต้องเท้าความแล้วนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยคุณปลาวาฬได้ไปโพสต์ใน อินสตาแกรม อีกรอบหนึ่ง บอกว่าก่อนหน้านี้คาดหวังว่าจะได้รับฟังแนวคิดที่มีประโยชน์และอาจแตกต่างจากคนรุ่นหลานอยากรู้ว่าต้องการอะไรถึงก่อม็อบพร้อมหวังว่าจะได้เห็นนักศึกษาขึ้นเวทีแสดงวิสัยทัศน์ของตนต่ออนาคตประเทศเพื่อให้คนรุ่นเราได้รู้ว่าลูกหลานมีปัญหาตรงไหน คาดหวังว่าหลานๆจะเสนอแนวคิดในการเดินหน้าอนาคตไทยอย่างสร้างสรรค์ในมุมมองของเขากระทั่งพบความจริงที่ได้มาจากม็อบดังกล่าวว่าไม่ได้เป็นไปตามความคาดหวังพร้อมกับระบุว่าไม่เห็นประโยชน์ของการจะสนับสนุนอีกทั้งการปักหมุดคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ไม่ได้ช่วยลดเรื่องความเหลื่อมล้ำหรือว่าทำให้คนไทยเกิดความสามัคคีกันแต่ประการใด พอปลาวาฬซ้ำเข้าไปอีกดอกคุณผู้ชมเห็นภาพนี้ไหมฮะ แฮชแท็กแบนศรีพันวา ขึ้นมาเป็นที่นิยมอันดับหนึ่งของ Twitter Thailand ทันที เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับ แบนศรีพันวาแบนได้แบนไปฮะอันนี้ผมไม่ได้พูดเองเพราะว่านายวรสิทธิ์หรือว่าปลาวาฬคนนี้ เขาบอกนะครับว่าตนไม่รู้สึกอะไรเลยอยากแบนก็แบนไปเพราะคนที่แบนไม่ใช่กลุ่มลูกค้าประเทศไทยมีคนสิบล้านคนตนถูกนักเลงคีย์บอร์ดด่าทอพันกว่าข้อความและได้รับข้อความกำลังใจ สี่พัน กว่าข้อความ โรงแรมยังไม่ได้รับผลกระทบอะไรแต่มีพวกนักเลงคีย์บอร์ดที่ไปแสดงความคิดเห็นว่าไม่ควรสนับสนุนโรงแรมโดยคนที่ด่าทอตนนั้นมีแต่บัญชีรายชื่อปลอมทั้งนั้น ส่วนเรื่องที่มีคนเข้าไปขุดคุยเรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดินของโรงแรมศรีพันวาที่จังหวัดภูเก็ต ตนไม่สนใจเพราะเชื่อมั่นว่าทำตามกฎหมายทุกขั้นตอนไม่ได้เอาเงินใครไปอุดจ่ายใครซึ่งเป็นบริษัทมหาชนมีโฉนดที่ดินมีการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตนถูกสอนว่าห้ามโกงคนห้ามเอาเปรียบคนห้ามด่าคนไม่จำเป็นต้องหาข้อมูลมาก่อนอย่างไรก็ตามตนขอให้คนที่ว่างไปทำจิตสาธารณประโยชน์ไม่ใช่มาดั้งด่าทอสถาบันนะฮะ โอ้โหคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าคนที่ด่าไม่ใช่กลุ่มเป้าหมาย ของผู้ใช้บริการศรีพันวาอันนี้คือเขาสรุปออกมาแบบนี้ หลายคนก็ยอมรับแหละว่าเออ ก็ไม่ใช่ละกลุ่มเป้าหมายเพราะไม่มีเงินมีทองจะไปพัก ห้องหับคืนละหลายหมื่นหรือราคาเป็นแสน แต่นั่นมันก็ส่วนหนึ่งนั่นมันก็ส่วนหนึ่งทีนี้มันมีประเด็นฉลับออกไปคุณผู้ชมครับฉลับอะไรก็คือมีชาวเน็ตนี่แหละเข้ามาแฉเป็นเอกสาร ในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเป็นเว็บไซต์ที่เป็นทางการและเข้าไปตรวจสอบได้เพราะต้องการสร้างความโปร่งใส พบว่าทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ของโรงแรมศรีพันวาเนี่ย ผู้ที่ไปลงทุนอันดับหนึ่งนะครับก็คือกองทุนประกันสังคมไอ้ตรงนี้แหละ พบว่าไปลงทุนกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ